<coughs> ผมคิดถึงเกมนี้มากเลย ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมลิกกับผมวันนี้นะฮะอยู่ในเกม Hero of Newerth นะครับ หรือว่าเกม HoN นั่นเอง โอ้โห เรียกว่ามีน้องหลายคนขอมาเยอะมากเลยนะครับ คือคิดถึงผมเนี่ย เฮ้ย มีคนทักผมด้วยอ่ะดีครับนะครับ ตอบหน่อยอะไม่ยิงไม่ยิง ก็วันนี้นะครับเรามาเล่นเกม HoN นะครับผมเป็นเกมที่เรียกได้ว่าเป็น สิ่งแรกที่สร้างชื่อให้ผมบน YouTube เลยนะครับผมหลายๆหมื่น sub นะครับมาจากเกมนี้เลยสำหรับผมนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าคนเหล่านั้นเนี่ยถ้าเห็นคลิปนี้ก็ต้องรีบเข้ามาดูแน่นอน แล้วมันคือตำนานการเปิดฉายาแดกน้ำแป๊บของผมด้วย รู้สึกดีที่ได้กลับมานะครับผมเลอง layout interface ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเป๊ะเลย ก็วันนี้นะฮะเราอยู่กันในรายการ hon Random Series นะครับรายการที่ผมจะมานั่งดูนะครับผมคนที่กำลังเล่นอยู่ณตอนนี้นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้โอ้ เรียกได้ว่ามีคนเล่นอยู่เยอะเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนเรามีธรรมเนียมปฏิบัตินะครับการจะสุ่มเข้าไปดูใครเนี่ยเราจะต้องปิดตานะครับผมแล้วผมก็เลื่อนนะฮะอ่ามาหนึ่งสองสามนะครับผมคนแรกนะฮะกดเข้าไปนะครับผมอ่ะดูซิว่าเขาจะกดรับแล้วเปล่านะอ่ามาไหมแต่ผมว่าไม่น่ากดแล้วแหละเหี้ยช้าขนาดเนี้ยนะเนี่ยโอ้โหมันมันมันรีบปฏิเสธเร็วกิ๊บเลยมามามาหนึ่งสองสามนะครับผมคนที่สองฮะกดเข้าไปนะครับผมกดไม่เอ่ยกดไหมเขาก็งงเอ๊ะไอ้เหี้ยนี่ใครวะจะอ่า กดรับเอ้ยเดี๋ยวนะมันมีภาพวอลเปเปอร์อันนี้ผมไม่เคยเห็นว่ะโอเคก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด sub ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาย้อนรำลึกความหลังกับเกม HoN กันนะครับผมเรียกได้ว่าผมไม่ได้อัดคลิปมานานมากๆแล้วนะครับโผล่มาทีก็งี้แหละนะครับให้แฟนๆหายคิดถึงกันนะก็หวังว่าน้องๆพี่ๆนะครับที่ติดตามผมบอฮอนเนี่ยจะยังติดตามผมต่อไปไม่ว่าผมจะทำคอนเทนต์อะไรนะครับผมเพราะว่าผมก็บ้าๆบอๆบองๆงี้เหมือนเดิมมาแหละนะโอเคเข้าเกมมานะครับผมเป็นโหมดสามทางนะครับผมก็เกม HoN มันก็คือเกม MOBA นี่แหละนะครับก็เอ่อเรียกได้ว่าตอนนี้เป็น Monkey King นะฮะจังหวะนี้กำลังจะเปิดป่ะขอขอคิวเปิดคลิปโอ้โหคิวไม่ได้เนี่ยฮะน่าเสียดายเอาเหี้ยโดนไล่ด้วยนะฮะโดนไล่ด้วยฮะจังหวะนี้หนีมาอยู่ฮะโดนสโลดสโลดวะสสสนืดเอ้ยอะไรวะไอชิบหายเดี๋ยวนะกูพากไม่เป็นแล้วเนี่ยนะครับบอกไอ้มี portal key นะครับ blink ออกมาได้สวยงามมากนะครับผมเอาฮะตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังจะซัดกันแล้วอะนะครับโอ้ยเหี้ยผมตื่นเต้นอะเออมันมันตื่นเต้นกว่ารอบที่แล้วมากนะครับรอบนี้รู้สึกว่าภาคผิดภาคถูกอ่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาดอนฮะเอามาดอนบอกว่าเอ๊ะมันยังไงวะกูถึกอะเออโอ้โหเดี๋ยวนะทีมเรามีเมดเบนด้วยเหรอโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อฮีโร่นะครับเป็นพิธีนะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งจะซัดกันอีกไอ้เหี้ยมึงมึงซัดกันแบบนะเรียกได้ว่าแบบเหมือนนี่เป็นเกมสุดท้ายในชีวิตมึงแล้วนะครับผมซึ่งโมนาทีมเราตายนะครับแบ็กสมิธบิ๊กตามมาติดนะฮะแล้ววิเชนแฮกบิงออกไปได้นะครับผมไม่รู้ว่าบิงไปไหนฮะแต่ตอนนี้เขาน่าจะรอดไปแล้วนะครับผมลิงบิงเข้ามาเปิดแบบนี้ฮะผมบอกได้เลยอ้าวติดหมอยไอ้ชิบหายนะครับขออภัยคำโอ้แต่กูยังระดับกูไม่ต้องขออภัยคำหยาบนะครับเพราะคำหยาบกูทั้งคลิปอยู่แล้วเนี่ยผมถ้าจะให้ดูดเสียงคำหยาบเนี่ยนะครับเรียกว่าใช้เวลาเป็นวันเลยล่ะนะครับผมซึ่งเลนบนนะฮะท่านนั้นเมดเบนทีมเราตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่ะ ให้กูได้พักหายใจหายคอมาดูฮีโร่กันหน่อยแล้วกันนะครับ ทีมนู้นน่าจะมี Vision Hack นะครับผมมีเอ่ออาร์มาดอนนะครับแบ็กมัดเอมเบอร์วาเดนแล้วก็สวิปเบดนะครับผมส่วนทีมเรานะฮะจะมีทางด้านของชิปเปอร์นะฮะโมนานมังกี้คิงแบ็กสมิธนะครับแล้วก็เมดเบนนั่นเองนะครับผมชัดเจนนะครับเกมนี้ hard carry ของทั้งสองทีมเป็นสวิปเบดนะครับกับเมดเบนนะครับซึ่ง อ้าว อ้าว อะไรทำไมจอดำวะไม่คือเสียงมันยังเล่นอยู่นะแต่แต่คือทำไมจอดำอ่ะอ้าวเฮียจบดิ เฮ้ยไอ้เฮียแล้วมันบวกกันน่ะแล้วกูมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ เกมมันจอมืดเลยครับมันเป็นอะไรแล้วคือกูจำชื่อคนที่กูเข้าไปดูเมื่อกี้ไม่ได้แล้วด้วยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรฮะเราสุ่มใหม่แล้วกันนะครับผมมาหนึ่งสองสามนะครับผมคนแรกในวันนี้คนคนแรกก็เฮียแล้วนะฮะคนที่สามแล้วเนี่ยผมกดเข้าไปอ่าแล้วรับเลยเฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิครับว่านอนสอนง่ายดีจริงๆเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับผมซึ่งคราวนี้นะครับเปลี่ยนนะครับเมื่อกี้เราเล่นเป็นตัวสาย ganker เลยนะครับคราวนี้เรามากับ mage นะฮะเป็นฮีโร่สายเวทอ่าแล้วค้างอีกแล้วค้างอีกแล้วเอ้ยเป็นเฮียแล้วเอาไอ้เฮียจอดำอีกแล้ว เฮ้ย ผมว่าเกมผมมีปัญหาแล้วว่ะ อ่ะรอบนี้กูรีคอมเลยนะโอเคนะเออคือกูจะมาอัดคลิปให้ได้นะครับน้องๆต้องได้ดูฮอนคนในช่องกูต้องดูฮอนวันเนี้ยเออนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันหนึ่งสองสามนะครับผมไปนั่นไงชัดเลยเฮียหนึ่งสองสามนะครับผมขอแหละเฮียมึง <laughs> ขอให้กูได้ดูหน่อยขอให้กูได้ทำคลิปนะกูขอร้องนะพี่เอออ่ะอ่ะกดไหมอ่ะไม่กดด้วยเออลืมกูหมดแล้วน่างอนจริงๆเลยตัวเฮ้ยเสียใจ <laughs> เสียใจจริงเลยมันมีคนกดให้ผมเข้าไปดูเลยครับ เอ้ยยังไงเอ้ยโอเคจอดำอีกทีกูพอแล้วนะจอดำอีกทีนะเพื่อนๆนะเอ๊ะแต่ถ้ามันจอดำอีกทีคลิปนี้ก็ไม่ได้ลงแล้วแหละเฮียกูคงไม่ทำแล้วอะ เข้ามาสู่ตัวเกมนะครับผมซึ่งโอ้โหเกมผ่านไปแล้วถึงสี่สิบสามนาทีนะฮะและดูเหมือนกำลังจะแพ้ด้วยหรือเปล่า <laughs> ชิบหายนะไม่ใช่นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เล่นมาเป็นฮีโร่อย่างเดดลิฟนะฮะโอ้โหนี่เราครบเลยนะครับฮีโร่สาย gank เราก็เจอนะครับฮีโร่สายเวทเราก็เจอคราวนี้เรามาเจอ support tank กันบ้างนะผมซึ่งดูก็ชัดแล้วนะฮะทีมเราอาจจะกำลังแพ้ก็เป็นได้ครับผมวิสเลเยอร์โดนซูมแตกไปหนึ่งนะครับผมทีมเราบาแลกแตกไปถึงสองทางและอ้าวเฮียเดี๋ยวนะทีมทีมกูเฮ้ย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 เดี๋ยวคอนเฮ้ยเดี๋ยว อ้าว คราวนี้จอไม่ดับนะฮะแต่แต่แต่แม่งคอนนะฮะ <laughs> กูเหนื่อยใจไว้เย้ยมาเอาใหม่ครับผมคนต่อไปฮะหนึ่งสองสามนะครับผมอ่ะกดเข้าไป กดปะกดเปล่ากดกดกดไปกดกด ไอ้ไม่กดอีกแล้วมึง ลองไง เอายังไงฮะเอายังไงฮะอ่ากูไล่จากล่างไปเลยแม่ไอ้เหี้ยไล่จากล่างไปเลยฮะกูหมั่นไส้แล้วกูไม่ซูมแล้วไอ้เหี้ยเออเนี่ยโหพอไล่ปุ๊บกดเลยนะฮะเหี้ยกดยังไวเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับคราวนี้มาเป็นบัตรฮันเตอร์นะครับบัตรฮันเตอร์ก็เหี้ยแล้วนะครับผมอันนี้เพสเลนครับผมอ่าตัวเปิดอ่าซึ่งเกมผ่านไปแล้วถึงสิบเจ็ดนาทีนะครับสกอร์สอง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 โอ้เลขสวยซะด้วย อุ้ยเสียงนักคอมด้วยนะฮะโหพูดแล้วก็คิดถึงน้าเหมือนกันนะครับผมเออช่วงนี้เนี่ยคนก็น่าจะแห่ใช้เสียงนักคอมเยอะนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นการเอ่อ memory เป็นการให้เกียรติและลึกถึงละกันนะครับคือน้าแกให้เสียงภาคเกม HoN นานมากๆแล้วนะครับผมเอาฮะจังหวะนี้เปิดเข้ามากด stun โอ้โหแรงมากนะฮะต่อยไปหนึ่งทีสองทีสามทีขอแค่ทีเดียวเท่านั้นอดแดกฮะเอ้ยแต่พี่แกวิ่งเร็วอ่ะแต่พี่แกไม่เสียงเอ๊ะเสียงไม่เสียงไอ้ตีไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับผมไม่ stun creep โชว์ด้วยเอาดิเรามาดูฮีโร่กันหน่อยแล้วกันนะครับผมฮีโร่นะครับทีมนู้นจะมีเอ็มพาร์ดแคลงนะครับไนฮาวนะครับผมแล้วก็คูคูลฟอนนะฮะแล้วก็เอ่อเพย์ไรเดอร์นะครับผมส่วนทีเรานะฮะจะมีเอ่อวิชั่นแฮกนะครับบัตฮันเตอร์นะฮะทาโร่แรมเพจแล้วก็เพสเลตนะครับโอ้โหกว่ากูจะนึกชื่อได้ครบซึ่งพี่เพสเลตของเรานะครับเลือกที่จะออกสายมันเป็นแบบสาย skill เลยนะครับออกเป็นคาถาฟ้าชิ้นแรกนะครับเย็ดเข้บอกได้เลยว่าต้องมั่นใจในฝีมือตัวเองระดับหนึ่งฮะถ้าจะออกของแบบนี้นะผมซึ่งทาโร่กูตอนนี้กำลังจะแตกแล้วนะครับผมซึ่งทีเราแตกไปหนึ่งฮะตั้งแต่บาร์เตอร์ตอนนี้กระโดดเข้ามาอ้าวเฮีย stun ไม่ทันฮะเหมือนจะไม่มีด้วยหรืออะไรไม่รู้แหละแต่ตอนนี้กูบิน เอาดิคนละขี้วะเพื่อนเอาชิบหายแข้งมาโดนไถไม่น่ารอดนะฮะซึ่งตอนนี้ทีมเราเหมือนจะมาช่วยครับผมโอเค stun ไปได้สวยงามฮะอ่าสาด ulti นะครับผมก่อนตายยัดแค่บิน เฮ้ยมึงจะรอดจริงเหรอวะ เฮ้ยมึงจะมึงจะเฟี้ยวเกินเอ้ยไอ้เหี้ยรอดว่ะ ไอ้จัดรอดเฉย นะฮะเอาจังหวะนี้ยังไงฮะถ้าถ้าแข่งเอา เจอจิตสัมผัสเข้าไปไอ้สัตว์ <laughs> แต่ว่าแคลงก็ตายไปนะครับผมไม่คุ้ม <laughs> ไม่คุ้มเลยนะฮะถ้าพวกมึงวิ่งกลับบ้านกันไปเนี่ยนะฮะก็น่าจะรอดหมดแต่ว่าตอนนี้นายฮาวฮะไล่เจียอยู่นะครับผมน่าจะรอดนะตอนนั้นวิเชนแฮกฮะเออก็ไม่มีอะไรแหละผมว่าเกมนี้เนี่ยนะครับอาจจะยากลำบากสำหรับทีมเรานะครับผมเพราะว่า carry ของเราอย่างทาโร่เนี่ยนะฮะสกอร์ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะฮะแต่แต่แต่แคลงเขาหนักกว่านะเออแต่ว่าไนท์ฮาวทีมเขาเนี่ยผมบอกเลยว่า โอ พี มากครับเกมนี้นะครับอย่าได้ให้เกิดเชียวตัวนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ไนท์ฮาวเขาออก Thunder Claw กันเหรอฮะ โอ้โหเรียกว่าวิวัฒนาการกันไปไกลนะครับผมผมอยากเล่นนะครับโอ้นะครับพี่ๆน้องๆใครมาดูคลิปนี้อยากเห็นผมเล่น HoN นะครับแบบเล่นเองนะไม่ได้มา random แบบนี้เลยนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันนะครับผมก็ไม่บังนะฮะผมพูดงี้มันจะดังไปปะเออไม่รู้เหมือนกันนะครับผมคือเราต้องดูเต็มจอไงเฮียขอบเล็กขอบน้อยแล้วต้องดูเราห้ามพลาดเลยนะครับผมจังหวะนี้ฮะสาด ulti เข้าไปครับผมไอ้ช้างเมื่อกี้มึง stun กูกู stun คืนดิแต่กูฆ่ามึงไม่ได้เฮียกู damage ไม่มีแต่ว่าวิชแนเข้ามาครับผมผมคงต้องสาด ulti เข้าทุกอย่างละฮะเข้าไปอีกหนึ่งพี่กูยังหิวอยู่เบดเมลกลัวที่ไหนแล้วกูต่อยไปดิโอ้ยโดน ulti ยัดเข้ามาทางด้านของเพจไรเดอร์โดนเหนียวโดนหนืดฮะกระโดดออกมาก่อนนะผมสบายโถ่เอ้ยเพจไรเดอร์เวลสิบห้าเองจะเออจะเอาเขาด้วยดิเออจะเอาเขาด้วยเอาดิเอาดิไอ้เหี้ยกลัวที่ไหนสัตว์มานะครับผมวิชแนฮะสาด skill เข้าไปพี่กูอุ้ยอุ้ยยังมึงจริงเพจไร มึงจริงวิชแนกูอะไรอย่างนั้นนะเพื่อนโอ้โหวิชแนกูจะตายหายแล้วเอาตบเลยตบคอยทีคอยทีเดียวทีเดียวสวยงามครับผมเรียบร้อยฮะท่านเอ็มผ่านมึงเอาจริงเหรอไอ้มานะอ้าวอ้าว stun กูด้วยเอาดิมึงมาดิมึงมาดิไอ้สัตว์มึงมาโอ้ถ้ากูไม่ blink นะมึงมึงตายไปแล้วนะครับผมแต่พี่พี่กูไม่มี นะฮะโอเคตอนนี้ก็ถอยนะแต่แต่เหมือนจะไม่ถอยด้วยนะฮะท่านหน่อยแฮกนะครับผมแฮกบอกอยากจะได้นะครับผมเพชรเลยบอกมึงดูเลือดตัวเองด้วยนะที่หายมึงขนาดเลือดกูข้อหลอดกูยังไม่อยากเข้าเลยนะฮะเพราะว่าทีมเขามีไนท์ฮาวนะครับผมไนท์ฮาวมันจะเป็นฮีโร่ที่มันจะ wind walk ตลอดเวลานะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ผมชอบมากๆอีกตัวหนึ่งเลยวิ่งเข้ามาด้านหลังนะฮะทำไมทีมเรามั่นใจว่าเขาจะมาล่างขนาดนั้นวะ เออก็เป็นไปได้นะเออเพราะว่า carry เขาต้องฟาร์มไงเออ <laughs> แคลงไอ้ยี่กูสงสารอุ้ยอุ้ยเจอแล้วครับผมโดนปิดฮะโดนปิดเอายังไงยังไงเอามีคนทักมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องครับเออนะครับผมมีการลากเลือดไปแล้วทางด้านของบาร์ฮันเตอร์นะครับผมและโอ้ทีมเขามากันยกตีเลยฮะกระโดดเข้าไป stun โอ้ไม่มีกระโดดเฮ้ย stun ทีเดียวเก็บหมดเลยเนี่ยโอ้แต่ว่าโดนหมอกฮะ stun เอาไปอีกหนึ่งโอ้โหเก็บไปสองแล้วพี่กูเริ่มไม่กินแล้วเอายังไงช้างช้างน้อยผมว่าช้างทีมเขาเนี่ยและดูจะเป็นความหวังนะฮะมีหวังกว่า carry อย่างแคลงอีกนะครับผมตอนนี้ I got my eyes on you ว่ะอุ้ยอุ้ยยิงเองเจ็บเองว่ะอุ้ยอ่ะอ่ะพี่กูตายแล้วเหรอตายตอนไหนวะเนี่ยผมไม่ได้ดูเลยนะครับน่าขอโทษด้วยนะครับผมก็เป็นการแลกกัน สี่สอง นะฮะคุ้มครับ <laughs> คุ้มเห็นเห็นเลยนะครับผมแล้วก็น่าจะได้ป้อมล่างไปด้วยนะครับผมโหตอนนี้ทีมเราเรียกว่ารักษาระยะรักษาทุกอย่างได้ดีหมดเลยนะครับผมจังหวะบวกก็ทำได้ดีนะครับมีตัวเปิดตัวตามรู้หน้าที่กันหมดนะครับผมแล้วก็ป้อมเนี่ยทีมเราได้รอบนอกไปหมดแล้วนะครับผมป้อมบนเนี่ยเสียป้อมสองด้วยนะครับส่วนทีมเราเนี่ยป้อมยังอยู่ครบเว้ยเอ้ยแบบนี้นี่เรียกว่า late game นี่เดาได้ไม่ยากนะครับมีคนทักมาอีกแล้วนะครับดีครับพี่ลิกหายไปนานเลยนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณน้องๆที่คิดถึงกันนะครับผมคลิปหน้าผมว่าผมต้องมาเล่นเองบ้างแล้วว่ะไอ้เหี้ยไม่ได้มันคันไม้คันมือผมนี่แดกน้ำเลยปะโทเอาอะ warp ลงมาเลนกลางนะครับผมทีแม่งบวกกันอีกแล้วฮะไอ้เหี้ยมึงจะบวกกันเป็น อาร์ วี ไม่ได้นะไอ้ห่าบวกกันทุกสิบวินะครับผมตอนนี้ทีมเขาเหมือนจะไล่มาแล้วฮะเอ็มพาสิงไนท์ฮาวครับผมผมบอกได้เลยว่าหลังหักนะฮะโดนทีนึงนะครับผมแต่ไนท์ฮาวกูตายไปแล้วนะครับเรียบร้อยตายด้วยความเร็วแสงนะครับไนท์ฮาวตายแบบนี้วงแตกเลยครับผมเพจไรเดอร์โดน stun โดนตีเอาพี่กูลังเลฮะเอ๊ะจะเอาใครดีวะกระโดดมาเอาไอ้นี่แล้วกันไอ้เช่นนี่มันมันมันหนืดมันเหนียวกูไม่ชอบนะครับผมตอนนี้ทาโร่ฮะทาโร่ทาโร่ตายไปแล้วนะครับผมทีมเขาช้างโหดนะฮะทำไปเล่นไปนะครับแม่งเวลสิบหกแล้วนะครับแต่มันสู้ด้วงไม่ได้ด้วงกูมันเวลยี่สิบเว้ยคราวนี้เนี่ยกูมาเจอตัว top tier ด้วยนะครับผมจังหวะนี้ฮะสาดนติเข้าไปครับผมรอกระโดดเอ๊ะเอ๊ะเอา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 จะเอาอ่ะมึงตายแทนเพื่อนเอาเอาเอายังไงงงกันหมดแล้วรอ stun พี่แกเล่นเป็นสายแบบไม่ออก Portal Key ด้วยซ้ำนะฮะออกมาเป็นหน้ากาก strength นะครับผมแล้วก็มีการออกดาบมาเพิ่มอีกอันหนึ่งนะฮะอันนี้คือกะไม่ออก blink เลยวะไอ้เหี้ยกูได้ปกคลิปกูแล้วถ้ามึงไม่ออก blink เนี่ยกูบอกเลยเดี๋ยวนี้เพสเลตเขาไม่ออก blink กันอยู่แล้ววะผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่สมัยที่ผมเล่นเนี่ยมันต้องออกนะเออกูเข้าใจว่ามันกระโดดได้เว้ยแต่แหมถ้ามันมี blink เนี่ยมันก็จะพลิ้วไปอีกเข้าใจไหมเออนะครับผมตอนนี้นี่ถือโอกาสเป็นตัวฟาร์มป่าด้วยเลยนะครับแม่งมาฟาร์มนะครับมึงคือเวลมึงเวลยี่สิบเอ็ดแล้วเฮียไอสัตว์ไม่มีใครเวลทันมึงหรอกเกมเนี้ยเออนะครับพี่กูบอกว่าไม่เศรษฐกิจอย่างงี้นะครับมันต้องหาตังค์ซะหน่อยนะครับผมคีบป่าได้แหละทางออกที่ดีนะฮะก็สถานการณ์เกมตอนนี้เนี่ยก็คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมว่าทีมเราได้เปรียบเห็นๆเลยนะแต่ว่าใน late เนี่ยผมว่า น่าเป็นห่วงนะครับผมเพราะทาโร่ทีมเราผมพูดตรงๆเลยว่ามันก็ไม่ได้เกิดเท่าไหร่นะครับผมมีเกิดแค่เพสเลตนะครับซึ่งเพสเลตผมมองว่า late game เนี่ยนะฮะถ้าเจอแคลงกับไนท์ฮาวเกิดจริงๆเนี่ยนะครับผมว่าก็น่าจะสู้ยากนะครับผมแต่ด้วยฝีมือเนี่ยผมไม่กังขาหรอกเออแต่ทีมด้วยมันอยู่ที่ทีมด้วยนะครับเพราะว่าทีมนู้นอย่าลืมนะมีเอ็มพาร์ดนะฮะไอสัตว์สิงในฮาวน่ากลัวนะผมจังหวะนี้โดดมา stun stun ไหมยังไม่ stun เอ้ยรอ stun ปิดนี่เองโดนอ้าวโดนเล่นแล้วไงโดนเล่นแล้วอุ้ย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 ฮาวฮาวมันเจ็บว่ะฮาว เกือบหล่อแล้วนะในฮาวเอาจริงเฮ้ยแต่ผมว่าเกมพลิกได้นะเอาจริงนะครับผมคือทีมเราแม่งต้องรีบเอาบาแลกต้องต้องรีบจบให้ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมว่าเป็นปัญหานะครับเพราะว่าในฮาวทีมนู้นไม่ใช่ไก่ๆนะครับผมคือถึงแม้เวลจะน้อยนะครับแต่ว่าเอ่อ step การเล่นแล้วก็ skill play ผมว่าใช้ได้นะครับผมนะแต่ตอนนี้นี่ช้างก็มาคือช้างนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับเพลเดอร์ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาทาโร่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของทีมเรานะครับผมเนี่ยดูสิฮะโอ้โหนี่คือแท้งนั่นๆนะยังไปสาด skill ใส่เขาอีกนะโอ้โหมึงคิดว่ามึงจะฆ่ามันได้หรอทีมเขาฮะเริ่มดันป้อมแล้วนะครับป้อมหนึ่งกลางเนี่ยไม่น่าจะรอดแล้วตอนนี้นะครับผมไอ้นี่ก็ตีจังเลยฮะโอเคตอนนี้ผมยังเดาไม่ออกว่าพี่แกจะออกไปเลยแต่ตอนนี้เดาออกแล้วนะครับเฮีย wind walk เหรอไอสัตว์มึงจะ walk สู้ในฮาวเหรอวะโอ้ใจมึงได้มากนะครับผมโอ้โหเกมนี้เราจะได้เจอเพสเลตสาย wind walk นะฮะผมก็ไม่รู้ว่าเทรนด์การออก item มันเป็นยังไงแล้วนะแต่สำหรับผมเนี่ยเพสเลต wind walk ถือว่าแปลกมากนะครับผมแล้วแม่งไม่ออก blink ด้วยนะมึงไม่ต้องออกแล้วไอ้เหี้ยชิบหายนะครับมาขนาดนี้กูจะได้ปกคลิปด้วยฟาร์มยับยับมึงไม่ออกธนาคารมาด้วยเลยละชิบหายจะได้ฟาร์มเร็วๆเอามงกุฎสายฟ้าด้วยก็ได้เหี้ยจะได้ตีเร็วๆเลยให้หาเป็น carry เต็มตัวนะครับออกอะไรอีกเลยนะออก warp นะแม่เป็นคนชอบพก warp เอาว่าเลล่างฮะช้างเหมือนจะโดนรังแกนะครับผมหนึ่งสามฮะโอ้โหช้างเรายืนหยัดต่อสู้นะครับผมเพื่อความยุติธรรมนะฮะแล้วก็ตายหาไปอ้าวมีเอ็มพาร์ดด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้พี่ด้วงกูบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันได้เวลาแล้วบาแลกบาแลกฮะโอ้ผมว่าได้ว่ะผมว่าได้ฮะเพราะว่าตอนนี้ทีมเขาตายหนึ่งอยู่ล่างสองครับมีแค่ตัวเดียวที่ยังไม่ปรากฏใน map นั่นก็คือไนท์ฮาวซึ่งไนท์ฮาวก็อยู่ล่างอ๋อเอ็มพาร์ดกลับมากันบ้าน <laughs> เอ็มพาร์ดฮะพี่พี่กูพ้องกระโจนใส่ทุกเมื่อด้วย <laughs> มึงคิดดีๆนะจะมาบอกกับพี่กูแต่ผมว่าไนท์ฮาวน่าจะกลับเอ้ยยังว่ะยังยังยังหรือไม่ยังวะเออไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้เอ่อพี่กูก็น่าจะยากอยู่ให้เอ็มพาร์ดนะครับ step ดีนะเออไม่ผีผามนะครับผมเดี๋ยวเอามาเด็กมึงผีไอ้ เด็กมันผมชอบไอ้เอ็มพาร์ดตัวเนี้ยเออเลเวลต่างกันตั้งหกเวลนะฮะแต่ว่าคือแบบจริตจักร้านแม่งได้มากเลยเว้ยเออแต่ตอนนี้เนี่ยต้องระวังแล้วนะครับเพราะว่าไนท์ฮาวน่าจะกลับบ้านแล้วนะครับผมและแรมเพจก็อาจจะล็อกแรมเพจทีมกู้ไอสัตว์จะล็อกได้ไงล่ะก็ได้มาเป็น Assassin Shroud นะครับหรือว่าเอ่อผ้าคลุม Wind Walk นั่นเองนะครับผมชิ้นต่อไปเดาได้ไม่ยากนะครับผมว่าน่าจะเป็นเกนจูโร่แล้วล่ะนะครับผมเพราะว่า item ตอนนี้มันยังเต็มอยู่นะครับแล้วก็พี่แกใช้ทุกชิ้นได้ค่อนข้างคุ้มแทงก็มาและแข้งออกมาเป็นนูสโตนนะครับผมก็ถือว่าเป็นการออก item ที่ดีนะครับเพราะทีมเราเนี่ย skill ล็อกเป้าสำคัญสำคัญก็จะเป็นทางด้านของบัตฮันเตอร์นะฮะเอ่อแล้วก็แรมเพจส่วนในฮาวนะฮะก็ได้มาเป็นมงกุฎกับดูดเลือดหรอมันออกของอย่างนี้มันยังเล่นเก่งอะไอ้เหี้ยผมว่าออกของนี้ไม่ค่อยดีนะฮะเออแต่ว่ามันปูไว้สำหรับ late โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมึงจะโซโล่อ๋อทาโร่มาแล้วครับผมตอนนี้ทาโร่บอกโอ้ยโอ้ย <laughs> เจอแข้งปุ๊บทาโร่กูหันหลังควับเลยนะครับผมและก็ตายหาไปนั่นเองนะครับผมตอนนี้ทีมเขาอยู่กันเยอะและบัตรฮันเตอร์เอ้ยเอ้ยเอ้ยวิ่งกันมาแบบนี้เนี่ยถ้าพลาดกันหน่อยนี่ทีมเราแพ้เลยนะฮะตอนนี้ทีมเราตายไปหนึ่งครับผมทีมเขาตายไปสามฮะโอ้ดูจากจำนวนแล้วนะครับทีมเราได้เปรียบเห็นเห็นครับผมและตอนนี้ไนท์ฮาวก็ตายไปเหลือเพียงแค่ช้างคนเดียวเท่านั้นถ้าช้างตายนะฮะผมพูดเลยว่า barrack แน่นอนนะครับผมเพราะว่าป้อมบนเลือดเหลือแค่นั้นนะฮะเผลอๆอาจจะได้ barrack กลางแถมมาด้วยนะครับผมเพราะว่า creep ก็ดันค่อนข้างสูงนะครับจริงๆผมว่าแบ่งคนไปเอากลางน่าจะได้นะเฮ้ยใครกำลังจะเกิดนะโอ้เอ็มพาร์ดอย่างนั้นเหรอเออเกิดเกิดมาก็เกิดเถอะไอ้เหี้ยเอามีทักกูด้วยใครอะด้วยอ้าวไอ้เหี้ยก็มึง add กูมาเองมึงลืมกูเหรอนะไม่เป็นไรนะครับเออผมเข้าใจว่าผมหายไปนานนะครับน้องๆน้องๆก็อาจจะลืมผม <laughs> ก็ถือว่าทีมเราเอา safe เอาชัวร์แล้วกันนะครับผมก็ได้ไปแค่ barrack บน barrack เดียวนะครับผมว่าจริงๆก็คุ้มมากแล้วนะครับผมคือมันจะทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะไอเทมชิ้นต่อไปอ่าพี่แกยังลังเลเฮ้ยเฮ้ยมึงจะเอาดาบ perk เลยเหรอฮะเอายังไง Twin Blade เหรอเอาเอาเอายังไงฮะเอาก็น่าจะ Twin Blade แล้วมั้งฮะผมว่าจังหวะเมื่อกี้เนี่ยน่าจะทำให้ทีมเขาเริ่มเล่นยากขึ้นแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าจังหวะเปิด fight ทีมเขาทำได้ไม่ดีด้วยแล้วก็ของตามเยอะด้วยนะครับแข้งตอนนี้เนี่ยคือมันยังน่าเป็นห่วงอยู่แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยผมว่าเขาน่าจะ แบบ น่าจะดีขึ้นแล้วแหละเพราะว่าไอเทมต้นเกมเนี่ยมันมีครบหมดแล้วนะครับมีทั้งนูมีทั้งเอลเดอร์มีทั้งของฟาร์มตอนนี้เนี่ยได้ฟาร์มอีกสักหน่อยมีไอเทมใหญ่ๆขึ้นมาอีกสักชิ้นเนี่ยนะครับผมว่าทีมเราเนี่ยอาจจะเล่นยากขึ้นนะครับผมเพราะว่าทาโร่ทีมเราเนี่ย คือไอเทมมันดูดีนะแต่พอในวง fight จริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าทาโร่ทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีทั้งด้านของสเวตเมดแล้วนะครับแล้วก็มีคองด้วยคือ war นี้แหละจะเป็น war วัดชะตาแล้วนะครับถ้าเราชนะ war นี้อีก war หนึ่งเนี่ยนะครับก็ barrack กลางนะครับผมและ war ต่อไปก็จะ barrack บนเออ barrack บนอะไรละ barrack barrack ล่างนะเอาชิบหายแล้วพี่กูพี่กูมันจะโดดนี่ ยินวอไอศาสตร์มันไนท์ฮาวีสองอ่ะอ้าวยังยังยังจะโซโล่ไงเด็กมันจะโซโล่เด็กมันจะโซโล่ <laughs> มึงคิดดีๆนะอ้าวทีมเรามาเอาทีมเขาอยู่กันสามนะเพื่อนคิดดีๆนะคิดดีๆนะเพื่อนผมว่าไนท์ฮาวน่าจะมาแล้วแหละนะครับ warp มาน่าจะไวอยู่นะครับป้อมสองนะครับผมแต่ว่าทีมเราก็มาสามแล้วเช่นกันนะครับสาม สามแบบนี้นะครับผมและทางด้านของทีมเขาติดลด buff ลดเกาะไปด้วยแบบนี้หมดสิฮะอ่าทีมเราเก็บไปสองครับผมแข็งยืนยิงฟรีเอาเหี้ยแล้วนะแข็งยืนยิงฟรีแบบนี้นะครับผมเอาละฮะแต่ทีมเขาหมดหมดตี น่าจะจบแล้วนะครับผมนี่เป็นการ war สามต่อห้าด้วยนะครับผมทีมเรา kill หมดเลยนะฮะก็ถือว่าเป็น <laughs> มติเอกฉันท์นะครับทีมเราชนะไปฮะ ก็ไม่มีอะไรพลิกโผนะครับเกมนี้ผมรู้สึกว่าทีมเรามันเล่นดีนะครับคือดีทุกตำแหน่งเลยนะครับผมพี่เพชรเลตเราเรียกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีของทีมเลยก็ว่าได้คือแม่งแม่งแม่งเก่งกว่า carry อ่ะเออนะส่วนทีมนู้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเอามาเพื่อ late จนเกินไปนะครับแล้วเหมือนมันเล่นไม่ไหวครับทีมเรามันเดินเกมดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมจังหวะการเปิดจังหวะการตามอะไรเงี้ยเพชรเลตเขารู้ว่าเขาจะต้องเสียตัวเองตอนไหนเขาก็เสียนะครับผมและทีมก็วอชนะมาตลอดมันเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆจนทีมเรามันก็รวยนะฮะของมันเริ่มขาดขึ้นเรื่อยๆก็ ชนะไปตามระเบียบ ก็จบคลิปกันไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมและคลิปต่อไปนะครับ ถ้าผมจะมาทำ HoN เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นเองบ้างละนะครับ รู้สึกเห็นแล้วคันไม้คันมือว่ะเอออยากจะมาโชว์ความไก่ให้ดูหน่อยนะครับชื่อรายการอะไรนะลิกโชว์ไก่เออนะครับ ก็อาจจะมีนะครับผมก็รอติดตามไว้แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆดูแล้วรู้สึกคิดเห็นยังไงบ้างนะครับเห็นแย้งกับผมตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะเออถือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ